รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนถ้าวัดยังเป็นศูนย์รวมศรัทธาของประชาชนได้นั่นละถูกแล้วและหนึ่งในนั้นก็คือวัดหุบบอนวนารามที่ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
ทุกคนไม่เคยลืมบุญคุณท่านเจ้าอาวาสองค์แรกหลวงปู่ซุง วัดหุบบอนวนารามอันยิ่งใหญ่ของเรา
ด้วยเพจดังจัดให้วัดหุบบอนวนารามที่ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเป็นวัดที่สวยงามอันดับ 5 ของชลบุรีวันนี้ศรัทธาจากสาธุชนจึงหลั่งไหลเข้ามาที่วัดนี้มากมาย
พี่ยากจนจากชลบุรีทอน้องปราณีสงสารพี่หน่อย
รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรตินะครับแล้วก็รู้สึกถึงความเข้มขลังของพิธีนะครับซึ่งจัดได้ยิ่งใหญ่มากครับ
ยินดีและปลาบปลื้มค่ะที่ได้มาร่วมงานหล่อพระเจ้าอาวาสท่านมีความเมตตาดีใจค่ะ
เป็นบุญใหญ่ที่ทุกคนได้มาร่วมงานบุญในวันนี้ผมและครอบครัวก็มีความตื้นตันใจมาก
ดูได้จากการจัดงานประจำปีของวัดที่มีผู้บริจาคข้าวของมาให้วัดแปลเป็นความสนุกสนานด้วยการตักไข่พาโชคหารางวัลใหญ่หาเงินเข้าวัด
ตักไข่คาดหวังอยากจะได้อะไรคะ
หม้อหุงข้าวครับ
ได้หม้อหุงข้าวจริง
ครับผม
ดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
อยากได้เครื่องซักผ้าตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยตักไปแล้วค่ะตักไป นี่ค่ะ
สละค่ะขายดีค่ะเจ้าว่าใจดีค่ะ
ขนมเบื้องถังทองขนมถังแตกขายดีครับขายดีมากเลย
ร้านจำหน่ายอาหารเพียบคนมาเที่ยวงานพรึบพรับ
พี่ป้านาอาทำบุญ ขอขอบคุณบวชยกบุญให้
ตั้งแต่พระอาจารย์ได้เป็นสมภารเจ้าวัด ก็ได้ขอบารมีหลวงพ่อพระพุทธรัตนาภรณ์ ปรารถนาให้ทำอะไรก็ขอให้ได้สมปรารถนา นะก็ได้ดังที่อธิษฐานจิตขอ แล้วก็โดยเฉพาะบารมีแห่งหลวงปู่ ซึ่งเป็นปฐมเจ้าอาวาสเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเก่งในการโน้มน้าวจิตใจคนเข้าวัดพร้อมจัดการพัฒนาควบคู่กันไปในสโลแกนที่ว่าสำเร็จโดยเอาหลวงปู่ซุงอดีตเจ้าอาวาสองค์แรกนำทาง
หลวงพ่อพระอาจารย์ได้มาต่อยอด เวลาจะทำอะไรก็ปรารถนาถึงหลวงปู่ขอให้สำเร็จ ขอให้การงานสิ่งก่อสร้างการพัฒนาจะได้ข้างค้าง และได้มาต่อยอด หลวงปู่ จึงได้ทำการหล่อหลวงปู่ขึ้น
สำคัญคือปีนี้มีการหล่อสมเด็จพระพุทธรัตนาภรณ์พระประธานกับองค์รูปเหมือนหลวงปู่สุงอดีตเจ้าอาวาสองค์แรก
เข้าวัดทุกวัน ใส่บาตรทำทาน
ด้วยความตั้งใจปรารถนาในวันนี้ จึงได้ทำการหล่อหลวงพ่อพระพุทธรัตนาภรณ์ สมปรารถนาซึ่งเป็นหลวงพ่อพระประธานในอุโบสถ และก็หล่อรูปเหมือนหลวงปู่ ปฐมเจ้าวาดคือหลวงปู่ทรงสำเร็จ ด้วยหลวงพ่อทั้งสององค์นี้ มีความสำคัญก่อวัด
เราชาวหุบบอนจะช่วยกันสร้างสรรค์ให้วัดหุบบอนเจริญรุ่งเรืองต่อไป
สรุปได้แบบดีๆดังนี้ว่าศรัทธาอยู่ที่ผู้นำเจ้าวาดนำดีทำดีจึงมีสาธุชนเข้าหนุนช่วยครับ
อันดับ 5 ของวัดน่าเที่ยววัดหุบบอนวนาราม ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ช่างสุขมากล้นเกิดเป็นคนชลบุรีไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ก็ดีอยู่ชลบุรีสุขีจริงท่าน เชื่อพี่เถิดน้องมาอยู่ชลบุรีด้วยกันทั้งกลางคืนกลางวันจะพาจอมขวัญหัวเราะลูกเดียว
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีชี้ให้เห็นว่าวัดยังเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติและหนึ่งในใจของคนไทยทั้งประเทศวัดหุบบอนวนารามเขาคันทรงศรีราชาชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
ช่างสุขมากล้นเกิดเป็นคนชลบุรีไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ก็ดีอยู่ชลบุรีสุขีจริง